สวัสดีครับสวัสดีครับ มาพบกันอีกในคลิปเฉพาะกิจตอน ที่สองนะครับคิดว่าสามคลิปก็คงจะจบนะครับในเรื่อง พระหล่อนะผมก็ลง เรื่องพระหล่อไปแล้วนะครับหลายคลิปนะครับลงคลิปหลวงพ่อเงินนะครับในเรื่องของจอบเล็ก นานมากแล้ว นะใครยังไม่ได้ไปดูก็ไปดูนะท่านจะได้เข้าใจ การสร้าง นะไม่มากก็น้อยนะครับ ท่านจะสะสมพระหล่อ เก่านี้ก็ต้องไล่ดูให้ครบในหมวดพระหล่อต่างๆจะได้เข้าใจนะ ธรรมชาติของหุ่นขี้ผึ้ง นะคุณก็ต้องเข้าใจมากขึ้นและดูคลิปนี้เป็นสำคัญคุณจะ เข้าใจเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับก็เหมือนการเรียนนะครับเราก็จะเข้มข้นขึ้นไปเรื่อยๆ นะครับคุณต้องไม่เบื่อนะถ้าคุณเบื่อคุณก็ไม่เป็นนะครับ ส่วนชื่อคลิปที่ให้เข้าไปดูนะครับการเริ่มต้นการสร้างเป็นยังไงนะครับคลิปนี้คุณก็เข้าไปดูนะครับส่วนเรื่องคาบเบ้า ท่านอาจารย์ในคลิปท่านก็ไม่บอกนะครับคนถ่ายคลิปก็ถ่ายไม่จบนะครับหาตอนต่อไปก็ไม่ได้ นะครับไม่บอกต่อเพราะธรรมชาติของคนบ้านเราก็แบบนี้นะครับผมมองว่าหวงวิชานะ ต่างๆสูญหายแม้ในเรื่องประวัติศาสตร์ต่างๆนะครับใครเป็นใหญ่เป็นโตในยุคโบราณก็ทำลายของยุคเก่าหมดนะครับทำของเองทำของตนเองสร้างปรุงแต่งประวัติตนเองขึ้นมานี่คือนิสัยมนุษย์ โลกนะครับที่ขาดศีลธรรม ฝึกอบรมจิตใจ นะครับมาเข้าเรื่องกันต่อดีกว่า คลิปปิดตายพระเกนี้ผมเอาพระเฉพาะของที่ชัวร์นะครับโดยไม่สงสัยมายืนยันว่าแท้กับท่าน นักศึกษาทั้งหลายอะไรไม่ชัดเจนก็จะทิ้งไปทันทีการสะสมพระเครื่องเราต้องเด็ดขาดครับไม่กักนะครับเอาชัวร์เท่านั้น ต้นคลิปนะครับคลิปที่แล้ว ผมลงเรื่องหล่อปั๊มไปแล้วนะคงจะพอเข้าใจนะครับแล้วก็ลง หลวงพ่อเดิมนะครับองค์นี้ให้ชมธรรมชาติของหุ่นเทียนให้เห็นภาพธรรมชาติในพระหล่อ ที่ไม่ได้แต่งมากนัก นะครับไม่ได้ผสมสีในหุ่นเทียนเพราะช่างไม่ได้แต่งนะครับดังนั้นสี น้ำตาลเข้มๆนะครับแล้วก็มีคราบเบ้าไหมนะครับน้ำตาลเข้มๆนี่ก็ก็คือ สีนะครับของขี้ผึ้งนั่นเองนะครับเป็นไขสีน้ำตาลนะครับสิ่งที่ถูกผสมในขี้ผึ้งนะครับก็จะขับออกมาสู่ผิวแล้วก็ผสมกับคราบมูลวัวนะครับที่ทา หล่อหุ่นเทียนนะครับก็จะเป็นคราบไหมนะครับองค์นี้ก็จะเป็นให้สังเกตในเรื่องของ เทียนธรรมชาติเราจะเห็นการอ่อนเหลวของเทียนได้อย่างดีในสมัยนั้นช่างหล่อ วัดเก่งกันที่หุ่นเทียนนะครับบางท่านผสมเหลวบางท่านแข็งไปไม่เหนียวเราก็จะได้เห็นออกมาในรูปแบบของงานนี่ก็เป็นจอบเล็ก อีกองค์หนึ่งนะครับที่หล่อก่อนน่าจะหล่อก่อนองค์นั้นนะครับตามที่ ผมดูงานนะเดี๋ยวค่อยมาว่ากัน ส่วนการบ้านที่ให้ไปใครสรุปว่าเก๊ได้บ้างนะครับองค์นี้ นะครับรอ หลวงพ่อทับใช่ไหม ใครรู้ว่าเก๊ตรงไหนบ้างนะครับ ดูเก่าไหม เรื่องความเก่านั้นสมัยนี้ทำได้ง่ายได้นะครับทุกเนื้อ เพราะสีเครื่องมือพร้อมสับแต่ที่ขาดหายไปคือธรรมชาติการสร้างนะครับอย่างองค์นี้ก็เพิ่งออกมามันหมาดเก่าเลยนะครับเหมือนร้อยปีเลยดังนั้นการทำให้เก่ายุคนี้นะครับไม่ใช่ปัญหาเป็นเรื่องง่ายดายมากนะครับทุกพระนะครับเขาทำได้หมดนะครับคุณจะเอาเก่าแค่ไหนเป็นหมื่นปีพันปีเหรียญผง ชิ้นต่างๆเขาทำได้หมด นะครับเลี่ยมกรอบเก่าๆทำมั่วๆทำได้หมดนะครับนี่ก็ หนึ่งร้อยบาทนะครับอ่า <laughs> ซื้อมานี่ก็สมเด็จนะครับเห็นไหมเก่าไหมเก่ามากเลยใช่ไหมเนื้อก็เก่าอะไรก็เก่า นะคุณจะเอาอะไรยุคนี้นะครับเขาเนรมิตให้คุณหมดทั้งสนมสนิม นะทองการแต่งต่างๆนะได้หมดทุกอย่างเลย อะไรที่เราจะรอดได้นะครับดังนั้นตั้งใจเรียนนะครับตรงไหนเก๊องค์นี้นะครับใครจะตอบถูกตามที่ผมพูดมั่ง นะครับลองมาฟังกันดูคลิปนี้จะพาคุณอ่านความผิดปกติ นะครับจากการสร้างนะครับเมื่อเราทราบงานสร้างแล้วเราก็จะมาอ่านพระเก๊เหล่านี้นะครับเขาผิดปกติตรงไหน อ่าให้ตั้งใจนะจะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับนับจากนี้ พูดถึงความเก่านะฮะก็จะมีหลายคนที่เอาวัสดุโลหะเก่าๆนะครับมาเทียบกับพระเก่านะครับ มันก็ได้ระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่าพระนะครับที่เขาสร้างพระหล่อนะครับเขาก็จะผสมมวลสาร นะครับตามข้อบังคับของการสร้างพระนะครับผงเงินผงทองอะไรผสมเข้าไปนะครับ วัสดุวิเศษอะไรต่างๆก็จะหลอมเข้าไปด้วยนะครับบางอย่างก็ไม่ ละลายก็มีนะครับในหลวงพ่อเงินก็มีนะเดี๋ยวเราค่อยชี้กันให้ดู นะมันก็เทียบได้ระดับหนึ่งนะครับแต่ ข้อดีก็คือคุณได้รู้จักความเก่าธรรมชาตินะครับอย่างนี้ก็เป็นของอีกช่องหนึ่งนะครับผมติดตามแกอยู่นะครับคนภาคอีสานแกมีของเก่าเยอะ นะครับแล้วก็ลงคลิป ด้านโน้นด้านนี้นะครับบางวันแกก็เอาเหรียญเก่าเอาของเก่ามาโชว์นะครับ ที่หุ้มอยู่ก็จะเป็นเงินนะครับเดี๋ยวเราจะพูดเรื่องเงินกันด้วยนะครับแล้วทองเหลืองเก่านะครับก็จะไม่ดำนะคุณจำตรงนี้ก็จะคล้ำๆลงนะครับประมาณนี้นะครับคือนี่คือ เนื้อทองเหลืองเก่านะครับอันนี้เขาก็มาม้วนนะครับทำเป็นตลับใส่พลูกินหมากเครื่องหมากนะครับตะบันหมากนะครับในสมัยก่อนเขานิยมทำกันตอนเด็กผมก็ทันนะครับเรื่องของพวกนี้นะเราก็จะได้เห็นความเก่าคราบความเก่าธรรมชาติ นะ ก็มีประโยชน์นะครับแต่ เก่าของพระจะต่างกันเพราะเราต้องมีการจับต้องนะครับมีรอยนิ้วมือมีอะไรหลายๆอย่างนะครับ ต่างกันนะครับแต่ผมก็เอาตะบันหมากนี่แหละครับมาให้ดูนะครับเพราะว่าก็จะถูกจับบ่อยเหมือนกันนะครับ ถ้าไม่ถูกจับบ่อยนะครับก็จะออกมาเก่าแบบนี้นะครับของเก่าโบราณนะครับนี่ก็ ลงให้ดูนิดหนึ่งแล้วคลิปที่แล้วนะครับปวเรศนะครับเนื้อนวโลหะนะครับ นวโลหะองค์นี้ก็ไม่ได้ถูกจับจับเฉพาะผมนำไปเลี่ยมนะครับทำให้เกิดความมันเงาขึ้นมานะครับเหมือนแก้ว นะเวลาถ้าเราจับแล้วเช็ดนะครับ ออกไซด์ของทองคำก็จะ หลุดออกนะครับเนื้อก็จะดำนะครับแต่ถ้าเราส่องเข้าไปก็จะเห็นเป็นทองนะครับนวะเขาจะมีความพิเศษ แตกต่างจากโลหะอื่นนะครับ มาให้ดูท่านชมเป็นขวัญตานะครับ คนมีวาสนาได้ครอบครองนะครับ ส่วนนวะที่เราซื้อขายกันนะครับก็คือเนื้อโลหะทาสีแบบนี้นะครับ ก็เป็นปวเรศทาสีกันทั่วบ้านทั่วเมืองนะครับปวเรศมีเฉพาะเนื้อนวะนะครับ มีบันทึกคำพูดของท่านท่านหนึ่งนะครับผู้หลักผู้ใหญ่พูดไว้ นะก็ไปอ่านดู นะถ้าใครอยากเห็นเนื้อนวะนะครับก็ไปดูพระแสนนะครับพระคู่บ้านคู่เมืองของเรา นะครับนี่ก็เป็นพระเนื้อนวะโบราณนะครับเขาก็ มาเช็ดขัดถูนะครับก็จะออกประมาณนี้ครับเงาแวบนะครับเหมือนแก้วนะครับ คนพบครั้งแรกปูนกระเทาะออกก็บอกว่าเป็นสีทองนะครับนั่นก็คือ น้ำทองนะครับที่ออกมาเคลือบพระเมื่อเช็ดออกพระก็จะกลายเป็นดำขลับเงานะครับอมน้ำตาลเข้มนะครับถ้าส่องไฟเข้าไปก็จะเห็นเป็นเนื้อสีทองใครอยากเห็นเนื้อนวะจริงๆก็ไปกราบไหว้นะครับไปดูได้นะสมบัติบ้านเรา นะส่วนเรื่องงานะครับงาผมก็เอาขึ้นมาให้ดูแวบๆนะครับในคลิปที่แล้วนะครับการที่จะเรียนรู้อะไรคุณก็ไปดูของเก่าให้เยอะๆนะครับพิพิธภัณฑ์ บ้านเรานะครับ มี งาเก่าๆโชว์เยอะแยะนะครับคุณก็ไปดูเนื้องาเป็นยังไงนะดูให้เข้าใจนะครับเนื้องาเขาก็จะเป็นเหมือนวุ้นๆนะครับเป็นกระดูกนะครับที่มีมวลเหมือนวุ้นๆอยู่ข้างในนะครับแล้วก็มีเส้นสาย นะครับถ้าปลายงาหน่อยก็จะเป็นรอยร้าวนะครับ การจานนะครับเมื่อเรากรีดมีดจานไปมันก็จะขูดไปดังกึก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 นะครับเป็นคลื่นๆนะครับนั่นคือลักษณะ การจานในงานะครับเดี๋ยวเราค่อยดูกันในเรื่องนี้นะครับดังนั้นครูของเรามีอยู่แล้ว นะคุณอย่าให้เขาหลอกนะครับงานในพิพิธภัณฑ์ต่างๆนะครับพวกนี้ก็มีเครื่องทองเหลืองเครื่องเงิน ต่างๆมีครบนะครับให้เราดูคุณไม่ต้องมาหลงพระย้อมสีตามท้องตลาดตามตำรานะครับมันคนละอย่างกันนะครับของจริงคนละอย่าง งาคุณก็ไม่ต้องมาหลงในเรซินนะครับพลาสติกนะครับที่เขาทำทุกวันนี้เขาทำได้เหมือนนะครับเขี้ยวคงเขี้ยวเสือทำได้ดีมาก อ่ะก็ ขอบคุณนะครับที่มาของภาพนะครับจากอินเทอร์เน็ตนะครับจาก คนที่เข้าไปถ่ายในพิพิธภัณฑ์นะครับก็เอามาให้ท่านได้ชมกันนะครับ <coughs> การสะสมนะครับพระเครื่องเราก็จะไม่ใจอ่อนนะครับอะไรผิดธรรมชาติความจริง เราจะตีเก๊ทันทีนะครับ พระองค์นี้นะครับที่เป็นการบ้านเขาทำเป็นโลหะ คล้ายจะเป็นสีเงินนะครับในการผสมโลหะเป็นสีแบบเงิน ในยุคนี้นะครับคุณจะเอาแบบใดก็ได้นะครับ ตั้งแต่ยุค สองพันห้าร้อย เราก็จะได้เห็นในเหรียญบาทนะครับว่าเป็นสีเงินเนื้อเงินแต่ความจริงนั้นมีทองแดงผสมอยู่ถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับมีเงินแค่ สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง ยุคก่อนนั้นไปอีกนะครับก็จะเป็นเงินผสมดีบุกนะครับเขาบอกว่า ชุบนิกเกิลนะครับแต่ผมว่าเนื้อดีบุก นะครับผสมมากกว่านะครับโยนดังแป๊กแป๊กนะครับ ถ้าชุบคงจะลอกร่อนไปบ้างนะครับ เงินหมุนเวียนนะครับจึงเป็นโลหะผสมตายตัวยกเว้นยุคปัจจุบันนะครับ ส่วนเงินแท้นั้นนะครับมีในยุครห้านะครับถึง พ่อหลวงรหกนะครับนั่นเขาจะเป็นเงินแท้นะครับเพราะตีค่าเงินโดยน้ำหนัก ดังนั้นเหรียญสีเงินในยุคหลังรหกนะครับก็จะมีโลหะเข้ามาผสมนะครับเพราะค่าเงินสูงขึ้น นับแต่นั้นนะครับส่วนพระเหรียญเนื้อเงินยังใช้เงินเก้าสิบห้าเช่นเดิมนะครับ เราจึงเทียบกับเหรียญรห้าได้นะครับ <coughs> เครื่องประดับนะครับเนี่ยก็เช่นนาฬิกานะครับยุคแปดสิบปีที่แล้วนะครับก็จะใช้เงิน เก้าสิบสองนะครับ ตรงโดนอากาศก็จะสีออกเทาเข้มแบบนี้ นะครับเพราะเงินนั้นถูกผสมแล้วนะครับส่วนด้านไม่ถูกอากาศด้านในก็จะเป็นสีขาวๆนะครับพวกนี้ก็จะเป็นครูเราได้หมดนะครับในดู เรื่องของเงิน เงินดำไหม เงินไม่ดำนะจำไว้นะครับแม้แต่เหรียญบาทนะครับในยุค สองพันห้าร้อย ยังไม่ดำเลยนะครับจนปัจจุบันนะครับดังนั้น พระเนื้อเงินกลับดำตีเก๊ไปเลยนะครับเพราะว่า ผิดในการผลิตนะครับใครสงสัยเรื่องเงินนะครับก็ไปถามช่างเงินที่สนิทกันนะเขาจะบอก นะครับเงินเวลาสั่งมาทำเครื่องเงินก็จะเป็นเม็ดนะครับดำไหมไม่ดำนะครับขาวแต่ทีนี้ช่างเขาก็จะมาผสมตามสัดส่วนนะครับทำให้เกิดออกไซด์เงินขึ้นมานะครับเป็นสีเทาเข้มนะครับอย่างที่ คุณได้ชมผ่านไปแล้ว เราถูกหลอก เรื่องเนื้อเงินกลับดำมาตลอดใช่ไหม นะเขาหลอกเราเพราะว่าเขาผสมทองแดง นะครับไม่ใช่เนื้อเงินแท้นะครับมันจึงกลับดำนะครับเครื่องเงินไม่ดำนะเป็นแค่เทาเข้มๆถ้าเราสงสัยก็เดินเข้าพิพิธภัณฑ์บ่อยๆนะครับดูเครื่องเงินโบราณนะครับเราก็จะเห็น นะครับเงินถูกผสม ตามเครื่องประดับเครื่องใช้นั้นๆนะครับเพื่อให้เกิดความแข็งแรงนะครับจึงออกคล้ำเทาเท่านั้นนะครับแต่ยังไงผสมไงก็ไม่ดำแต่ถ้าคุณผสม จนดำแบบนี้นะครับอย่างนี้เขาไม่นับว่าเป็นเครื่องเงินนะจำไว้ถ้าต่ำกว่า ปริมาณกำหนดคือต่ำกว่าเก้าสิบสองหรือต่ำกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เขาจะไม่นับเป็นเครื่องเงินนะจำตรงนี้ไว้ใครอยากรู้ก็ไปดูเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับที่ผมลงไว้แล้วนะครับปู่เอี่ยมเนื้อเงิน นะท่านก็จะได้เข้าใจเรื่องเนื้อเงินมากขึ้นนะครับ ซึ่งเหรียญนี้ก็เป็นงานในวังนะครับเพราะเป็นงานถมดำนะครับซึ่งมีเฉพาะในช่างสิบหมู่ในวังเท่านั้นเองนะครับงานถมนะฮะยังไม่สู่ประชาชนภายนอกนะครับในยุคนั้น มาเริ่มยุคหลังๆนี่เองนะครับที่ประชาชน ทำเครื่องถมดำได้หลากหลายจนเป็นอิสระได้นะครับ ดูงานหล่อการบ้านกันก่อนนะครับ คราบเบ้าไหมมีไหม ไม่มีนะ แต่มันคล้ายๆใช่ไหมเขาทาสีไว้นะเขาทาสีแต่งเก่าไว้นะครับแต่ไม่มีคราบไหม้นะครับแต่เขาจะทาสีดำๆคล้ำๆและเอาอะไรเหลืองๆแต้มไว้นะครับคุณสังเกตพระเก๊นะเขาจะมักเอาอะไรเหลืองๆแต้มไว้ในพระหล่อนะ จำไว้ด้วยนะ พระหล่อยุคเก่านะถ้าไม่มีคราบเบ้าไหม้นะครับเก๊เลยนะครับ ยกเว้นเนื้อทองคำและเนื้อ ตะกัวนะครับ ที่เขาไม่มีการทามูลวัว นะครับ ส่วนทองคำเขาก็จะใช้เบ้าปูนเลย นะจำตรงนี้ไว้เพราะทองคำมัน จะซึมเข้าได้ง่ายกับทุกเนื้อถ้าคุณทามูลวัวลงดินนวลทองคำก็จะซึมเข้าไปเป็นเนื้อเดียวเลยนี่คือสาเหตุทำไมเบ้าหลอมทองจึงไม่มีอะไรใช้ปูนอย่างเดียว เห็นไหมคุณต้องเข้าใจทุกอย่างนะเรื่องโลหะเรื่องการสร้าง ไม่งั้นคุณก็จะโดนหลอกนะ พระโลหะ ผสมทองเหลืองยุคก่อนนะครับจะทามูลวัว ผสมสีหุ่นเทียนนะครับเมื่อเผาไหม้ คราบตะกัน ที่ไหม้จะพอกพูนในซอกที่ขัดแต่งไม่ถึงคุณจำไว้ว่าเวลาแคะขี้เบ้าออกช่างจะมาล้างขัดแต่งล้างออกพอประมาณนะครับเพราะคราบเบ้าในซอกหลืบ มันล้างไม่ออกมันยังติดนะครับถึงจะขัดออกได้เกลี้ยงนะครับแต่เวลา ผ่านมามันก็จะพอกพูนขึ้นมาตรงนี้คุณคุณไหมองค์นี้ใช่หลวงพ่อไป นะครับเดี๋ยวได้ชมองค์นี้นะครับ เก๋ทำได้ดีมาก ดังนั้นเวลานานไปความเข้มของคราบเบ้ารวมถึงสีหุ่นเทียน ก็จะคลุมองค์พระในส่วนซอกหลืบ นะสีหุ่นเทียนสีแดงๆที่ช่างผสมเข้าไปนะครับแต่องค์นี้เป็นงานไม่แต่งหุ่นเทียน เหมือนหล่อหลวงพ่อเดิม รุ่นนี้เป๊ะนะครับดังนั้น สี ผสมขี้ผึ้งจึงไม่มีนะครับจึงมีแต่สีของขี้ผึ้งนะครับที่เป็นสีน้ำตาลนะครับคุณต้องแยกงานตรงนี้ด้วยนะครับ นี่คือคราบไหม้ของเบ้า นะครับในการหล่อโบราณนะคุณต้องแยกให้ได้ นะผมก็ล้างให้คุณดูอะไรคุณดูแล้วนะครับให้จำไหม้ก็คือรอยไหม้นั่นเองนะ แต่พระเก๊องค์นี้มีไหม ไม่มีนะครับมีแต่การแต่งเก่านะครับเขาจะเลียนแบบยังไงมันก็ไม่ไหม้คุณนึกออกไหมเขาจะทาสีอบแห้งไงมันก็ไม่ไหม้ เพราะมันไม่ใช่คราบไหม้ นะคุณแยกตรงนี้ให้ออกนะครับนี่ก็คือจุดแรกนะครับที่เราดู นะครับไม่มี คราบไหม้ นะครับมีแต่การทำให้คล้ายแล้วก็แต้มผงสีเหลืองๆไว้นะครับไม่รู้คืออะไรดินก็ไม่ใช่ส่วนหน้าด้านหน่อยเขาก็มีดินเข้าไปนะครับแต่ดินมันไม่ใช่ดินเก่าเป็นเอาดินเหนียวเข้าไปแปะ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 ไว้เท่านั้นมันไม่ใช่ดินที่ถูกเผาคุณนึกออกไหมดินถูกเผามันต้อง คล้ายเป็นฝุ่นนะฝุ่นที่อัดแน่นๆนะครับมันจะร่อนมันจะกรัง นะคุณก็ต้องดูตรงนี้ ถ้ายังสงสัยก็ย้อนดูคลิปนี้อีกครั้งหนึ่งจะได้รู้ว่าดินมาจากไหนมายังไง นะ ของเก่าเก๊พวกนี้นะครับเขาจะมักจะเอาสีเขียวนะครับที่เป็นคราบไคลจากความชื้นนะครับมาแต่แต่แต่ไว้นี่คือเบสิกของพระเก๊ไม่ว่าเหรียญหรืออะไรเขามักจะทำสีเขียว นะครับแต้มไว้เหมือนกับเป็นคราบความชื้นเป็นคราบเหงื่อ นะครับ เนี่ยตรงนี้ก็เขามักจะใช้มุกกันนะครับทีนี้มาดูตรงด้านล่างนะครับ เขาทำเป็นตัดช่อชนวนนะครับตรงเทโลหะ อ่ะเราก็จะมาเรียน การตัดนะครับการตัดชนวน ขัดฐานตัดขอบขัดขอบนะครับในพระโบราณ นะครับยุคเก่า นะครับเขาใช้อะไรนะครับในภาพนี้ก็เป็นยุคใหม่น่าจะ สองพันห้าร้อยยี่สิบ ปลายๆ นะครับใช้มอเตอร์นะครับในการปัด เขาใช้ตะไบไหม ไม่ใช้นะเขาจะใช้มอเตอร์นะครับ ตะไบไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับงานหล่อขนาดจิ๋วนะครับ ทุกวันนี้ก็ยังไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับน้อยนะครับที่เขาจะใช้ อ่าเดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับผมอยากให้คุณดูนะครับ ชักรอกนะครับลูกหินนะครับในการปาดแต่งนะครับพระหล่ออ่าเวลาเขาหล่อเสร็จนะครับขัดล้างเสร็จปาด นะครับให้ได้องศาปาดหยาบปาดละเอียด ก็มีนะครับอ่าเหมือนหลวงพ่อเดิมนะครับก็จะปาดหยาบก่อนแล้วก็มาปาดละเอียด มอเตอร์ยุคใหม่นะครับก็จะได้องศาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับองศาในการตั้งพระได้ โดยไม่เอียงนะครับแต่ยุคเก่าก็จะใช้ลูกหินนะครับในการปาดแต่งนะครับองค์นี้ คุณแคปภาพไว้นะครับจะเป็นองค์ครู นะครับพระหล่อดินไทยโบราณและการปาดเส้นปาดนะครับของลูกหินได้ดีที่สุดนะครับองค์นี้นะครับตามประวัติบอก สองพันห้าร้อย นะครับแต่ผมดูแล้วนะครับงานมันน่าจะไป สองสี่หกศูนย์ นะครับ ถ้า สองพันห้าร้อย มีจริงน่าจะเป็นย้อนยุค นะครับน่าจะทำสองสี่หกกว่ากว่า นะครับคุณดู คราบธรรมชาติของดินไทยที่มันไหม้นะครับคราบเบ้า คุณจะเห็นธรรมชาติที่ดีที่สุดนะครับในองค์นี้แล้วงานหุ่นเทียนเทียนจะเป็นธรรมชาติมาก คมชัดไหมเทียน นะก็จะเป็นธรรมชาติของเทียนได้สวยงามนะครับงานผมคิดว่าเป็นช่างหลวง นะครับเพราะพระองค์นี้สวยมาก และจุดนี้นะครับก็จะเกี่ยวข้องกับหลวงพ่อไปล่ด้วยนะครับคุณเห็นเส้นไหมเส้นเส้นนี้สำคัญนะเดี๋ยวผมจะพูด ในหลวงพ่อไปล่นะ นะหลวงพ่อไปล่มีแบบนี้ด้วยนะ คุณจะเห็นคราบธรรมชาติของเบ้าดินไทยชัดเจน นะครับมันขึ้นมายังไงเป็นยังไงนะคุณดูธรรมชาติตรงนี้ให้ออกเลยนะครับนี่คือเป็นพระที่สมบูรณ์แบบที่สุดนะครับในการหล่อดินไทย นะไม่มีที่ติเลยนะครับสวยงามนะครับ ดูเทียนธรรมชาตินะครับการวิ่งเป็นคลื่นของโลหะนะครับลงไปในเบ้าหล่อนะเขาก็จะเป็นวุนๆคลื่นๆนะคุณดูให้ดี ไม่ได้แต่งมาก <coughs> พระองค์นี้ไม่แต่งนะ ช่างแกได้สุดยอดมาก นะครับ ทุกอย่างแล้วก็แค่มาก็จะขัดนะมีรอยขัดทั่วผิวพระได้ขัดเรียบนะครับ มีรอยขัดเป็นเส้นๆนะคุณสังเกตให้ดีจะเห็นรอยขัดขัดเก็บรายละเอียดเป็นเส้นๆเส้นๆเขาเรียกปัด ละเอียดนะครับเก็บงานแล้วก็ตรงรอยตัดนะครับข้างองค์พระนะครับที่เป็นชักลอกหินลูกหินนะ คุณดูให้ดีจุนจำเส้นพวกนี้ให้ดีจะคมนะครับอย่าไม่ว่าเขาจะ หมุนไม่เร็วเท่ามอเตอร์นะครับแต่การปาดโดนตรงไหนขาดตรงนั้นนะครับคุณจำตรงนี้ไว้นะครับขาดตรงนั้นเส้นจะคมๆนะครับลึกๆหยาบๆไม่ใช่ตะไบเห็นไหมตะไบจะไม่เป็นเส้นแบบนี้นะครับเรามือถูไปเนี่ยคุณลองถูตะไบดูได้นะคุณจะเข้าใจดังนั้นตะไบไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับในผ้าหล่อเก่า นะเขาสอนคุณว่ามีรอยตะไบนะคือเก๊หมดนะครับถ้าตะไบคือเก๊หมดไม่มีนะ คุณไปดูงานที่เขาหล่อโบราณกันนะขนาดเล็กนะครับมีหลายที่นะครับเขาไม่ได้ใช้ตะไบเลย มาดูหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาเนื้อทองคำกันนะครับ คุณก็จะเห็นธรรมชาติชักรอกนะครับรอบต่ำนะครับทำไมถึงทำรอบต่ำ ถ้ารอบสูงทองคำ ปาดออกก็เสียหายหมดนะครับผมลงคลิปลงไปในหลวงปู่ทวดนะครับรูปหล่อแล้วนะครับในหลักการ นะเรื่องทองคำเรื่องการปาดนะครับคุณก็จะเห็นมันวิ่งแกว่งๆนะลูกหินมันก็จะแกว่งไปแกว่งมาแล้วพอรอบมันต่ำนึกออกไหม มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับคราบในร่อง ของร่องขัดนะครับก็จะเป็นตะกันนะครับจาก ลูกหินที่ขัดนะครับเป็นเหมือนกับออกไซด์ของเขานะครับ เกิดคราบความเก่าขึ้นมานะก็เป็นธรรมชาติแห้งๆเก่าๆนะ จะไม่มีการทาสีแต้มสีนะครับเป็น ความเก่าสกปรกธรรมชาติที่ฝังอยู่ มาดู หล่อดินไทยหลวงพ่อไปกันมั่งนะครับไม่ได้แต่งหุ่นเทียนนะครับหลวงพ่อไป นะก็เหมือนองค์ พระพุทธชินราชเมื่อกี้นะครับไม่ได้มีการแต่งหุ่นเทียน นะ รอยขัดเห็นไหม หินนะครับไม่ได้ลง ตรงด้านล่างสุดนะครับด้านล่างสุดถูกขัดไปแล้วนะครับแล้วก็ ช่างมาเก็บองศาอีกทีหินจะลงตรงกลางเห็นไหมผมวงกลมไว้ แล้วก็ปัดเข้าไปด้านหน้า เห็นไหม อ่ามันจะมีจุดลงนะครับนี่ก็จะเป็นรอยปาดนะครับแต่งนะครับให้ได้ รูปแบบนะครับรูปเหรียญ นะไอ้คราบที่เห็นดำๆก็หนึ่งนะครับคราบลูกหินสองคราบเขม่า นะครับจากการเผาไหม้นะครับก็ยังมีติดอยู่นะครับถึงจะขัดออกนะครับมันก็จะมีเขม่า จากลูกหินที่ขัดครั้งแรกคุณนึกออกไหมมันหมุนรอบๆมันก็จะไปติดตอนแรกและนานไปมันก็จะพอกหนาขึ้น นะครับดังนั้น พระเก๊นะครับเขาจึงทำเลียนแบบตรงนี้ นะคุณต้องเข้าใจนะคุณเห็นไหมมุมและมุมวงวงอยู่ด้านซ้ายมือเราด้านบนนะครับมีความร้อนไปแตะโดนหุ่นเทียนคุณเห็นไหมมันเป็นวงมาเป็นเทียนเลย นี่คือธรรมชาตินะพระแท้ต้องแท้ทั้งหมดทุกจุดนะครับเราอ่านทั้งหมดเลย นะ รอยคัดเนี่ยมาดูกันต่อหลวงพ่อเงิน พิมพ์นิยมนะครับตรงนี้ก็ปาดออก นะเฉพาะ ชนวนนะครับไม่ได้ปาดองศานะครับช่างคงจะลืมนะครับ หรือยังไงไม่ทราบองค์นี้ก็จะล้างให้ดูด้วยนะครับ ส่วนองค์ที่เก็บรายละเอียดนะครับเมื่อขัดหยาบแล้วก็ ปาดองศานะครับให้ละเอียดก็องค์นี้นะครับ เรื่องทองเหลืองนะครับผมขึ้นให้คุณดูแต่แรกแล้ว นะครับ ถ้าเราปาดเนื้อออกนะครับออกไซด์เผาไหม้ออกนะครับเนื้อทองเหลืองเขาก็จะอยู่อย่างนี้นะครับถ้าไม่ถูกอากาศเขาก็จะอยู่อย่างนี้ถ้าถูกอากาศเขาก็จะหมองคล้ำลงแต่ก็จะยังเหลืองอยู่ นะครับเหมือนโลหะทองเหลืองทั่วไปนะครับแต่เราดูตรงไหนเราดูตรงคาบเบ้า นะครับคราบหล่อนะครับที่ดำๆอยู่นั้นนะครับที่การปาดไปไม่ถึงนะครับว่ามันถูกต้องไหมมันเก่าไหมนะครับแล้วก็เราก็มาอ่านอย่างอื่นด้วยนะครับดังนั้นทองเหลืองกลับดำก็คือทองเหลืองผสมทองแดงในยุคปัจจุบันเหมือนเนื้อเงินกลับดำนะครับที่พูดตั้งแต่ต้นคลิปนะครับก็เป็นของใหม่นะคุณจำตรงนี้ไว้ เหมือนหลวงพ่อเงินองค์นี้นะครับน้องชายเอามอเตอร์ปาดสิบเกือบยี่สิบปีแล้วนะ ก็ยังเหลืองอยู่เห็นไหมถ้าของเก๊เป็นยังไงถ้าของเก๊สีเขาจะเปลี่ยนนะคุณ นึกให้ออกนะสีเขาก็จะเปลี่ยนเป็นคล้ำลงหมองลงเรื่อยๆเพราะผสมทองแดงนะครับแต่หลวงพ่อเงินนะครับ ก็น่าจะถูกมีข้อบังคับผสมเข้าไปก็คือทองคำ นะครับทำให้สี ไม่หมองนะครับสีไม่หมองมากนะครับเพราะมีทองคำเป็นส่วนผสมค่อนข้างมากนะครับนี่คือ คำพูดนะครับ ที่เขาพูดมามีส่วนจริงไหมก็คงจะมีส่วนจริงนะครับเพราะว่าอย่างพิมพิตานะครับก็มีคนบอกว่ามีแต่เนื้อสำริดกับเนื้อทองคำ อ่าผมก็มีสององค์นะครับพี่ตาเนื้อทองคำ อ่ามีคนบอกว่าเอาทองคำมาจากไหนศิษย์ท่านเป็นใครล่ะครับเรื่องทองคำไม่ใช่ปัญหาใช่ไหม อืมเวลาเรา เรียนรู้เราต้องดูให้หมดทุกสิ่งทุกอย่างนะครับนี่ก็เป็นเบ้าปูนนะครับผมเรียกว่าปูนพลาสเตอร์แล้วกันนะครับเป็นผงสีเขียวๆ นะครับอมฟ้านะครับในการทำเบ้าหล่อพระนะครับจนถึงยุคหล่อแกว่งก็ยังใช้อยู่นะ ก็จะเป็นส่วนของทองคำบริสุทธิ์นะครับเขาเรียก ทองดอกบวบนะครับเรียกให้เราเขอีกต่างหากนะครับ ทองคำคุณสกัดออกมาจากดินนะครับหรืออยู่ในดินเขาก็เป็นทองดอกบวบอยู่แล้วนะครับนั่นก็คือส่วนของ ทองคำบริสุทธิ์นะครับก่อนที่จะมาผสมเป็นเนื้อโน้นเนื้อนี้นะครับหรือเก้าสิบกว่าอย่างที่เราใช้กันนะครับ สีก็จะไม่เหมือนกันนะครับยุคเก่าเขาไม่ได้ผสม แบบเราปัจจุบันนะครับ สีดอกบวบนี่แหละก็คือทองคำบริสุทธิ์นะครับเขาก็จะมา หลอมกรองดินกรองกรวดออกนะครับ เวลาทำคลิปผมก็เบื่ออย่างนี้แหละครับทำคลิป เวลาพูดอะไรก็อยากพูดให้มันละเอียดนะครับมันก็เริ่มจะยาวขึ้นไปเรื่อยๆนะครับองค์นี้ก็จะยังไม่จบอีกแล้วนะครับติดธุระแล้วนะครับวันนี้ ทีนี้มาดู ของเก๊เห็นไหม มันเหมือนรอยขัดที่เราเจอกันไหม ไม่ใช่ใช่ไหมครับเพราะเขาเอาสีทาไว้คุณเห็นไหม สีชัดๆนะครับแล้วเขาก็โปะเอาฝุ่นฝุ่นโปะไว้แปะให้มันเก่าเท่านั้นเองนะครับนี่ตรงนี้นะครับมันแตกต่างกันอย่างนี้ เห็นไหมเขาไม่สามารถทำเก่าธรรมชาติได้นะครับคุณจำไว้นะครับพระเก๊เขาจะใช้สีอย่างเดียวเลยนะครับในการแต่งแต้ม นะครับทำอย่างโน้นอย่างนี้ให้มันเก่านะครับเมื่อคุณแยกออกอย่างนี้คุณเห็นของจริงแล้วนะครับคุณก็จะมาดูตรงนี้คุณก็ชี้ชัดได้แล้ว อ่ะก็อยากจะ ทำให้ละเอียดนะครับพูดไปมันก็ยาวไปเรื่อยนะครับ มันจะจบไหมสามคลิปนะครับ ต่อไปเรื่องเทียนนะครับก็ คลิปนี้ก็ติดธุระนะครับก็ให้คุณดูเทียนก่อนนะครับมีความผิดปกติตรงไหนบ้างนะครับแล้วคุณก็ จะมาพูด เหมือนผมพูดในคลิปต่อไปหรือเปล่านะครับ คุณดูแล้วเทียนธรรมชาติเป็นยังไงนะครับคุณย้อนดูนะครับว่าลักษณะของเทียนธรรมชาติ ออกมาเป็นยังไงนะครับวันนี้ก็เห็นคลิป ติ๊กต็อกนะครับเซียนหนุ่มไฟแรงคนหนึ่งนะครับเอาพระหล่อ อ่าองค์นี้หรือ ของหลวงปู่นะครับว่าหลวงปู่สะพานสูงนะครับไปขายเขาว่าเก๊นะครับเก๊ได้ยังไงมีความคมชัดขนาดนี้เขาพูดอย่างนี้นะผมก็หัวเราะเห็นไหม ถ้าคุณผิดกระดุมผิดคุณก็จะผิดไปเลย นะเขาสอนคุณนะครับพระหล่อคมชัดมันเป็นไปได้ไหมคุณดูคลิปผมมาตามธรรมชาติ ไม่ได้ใช่ไหม มันไม่สามารถคมชัดได้เลยนะครับเทียนนะแกะออกเนี่ยมันจะไม่คมชัดเลยเขาจึงต้องมาแต่ง นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะปิดท้าย ให้คุณตอบเรื่องเทียนเนี่ย ผิดปกติไหมยังไงนะครับเดี๋ยวคลิปหน้า ก็มาต่อกันนะครับผมขอไปธุระแป๊บหนึ่ง